ชนะได้นะครับชนะได้แล้วก็ ได้สามคะแนนแรกนะครับก็ทุกคนก็พยายามนะครับพยายามดีที่สุดนะครับแล้วเราก็สามารถชนะได้แต่ว่าบางบางจังหวะที่ โดยเฉพาะบาง เซตนะครับหรือบางจังหวะเนี่ยเราเสียเองนะครับเราเสียเองแต่ก็ลูกเกมเราก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่แต่ว่าในเรื่องของการสกัดกั้นการบล็อกนะครับยังไม่ดีเท่าไหร่นะยังไม่ดีเท่าไหร่ต้องไปปรับอีกนิดนึงเรื่องการบล็อกนะครับโดยเฉพาะบอลบล็อกโค้งแก้นะครับโดยเฉพาะ middle block ครับลูกเสิร์ฟดีครับวันนี้ดีแล้วก็การให้บอลของต้นเซตก็ก็ใช้ได้นะครับก็คิดว่าเราต้องแข่งอีกนะครับแข่งอีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม ลดข้อผิดพลาดของเรานะครับและสิ่งที่ดีก็ต้องเก็บไว้นะครับก็ฝากตามเชียร์เราด้วยครับขอบคุณครับ
อ่าพอใจกับผลงานการเล่นวันนี้ไหมครับเอาถามน้องไนท์ก่อนครับ
วันนี้ก็พอใจค่ะ เพราะว่าเราก็ได้บอลฟรีเขาเยอะแล้วเราก็ได้เกมรับ แล้วก็เรารุกได้เยอะมากขึ้นค่ะพอสมควร
วันนี้ก็ ดีค่ะวันวันแรกเขาถึงเขาจะเสิร์ฟดี แต่ว่าเราก็พยายามเปิดให้เข้า setter zone ให้มากที่สุด แล้วก็วันนี้ได้บอลฟรีเยอะ แล้วก็ทำเกมรุกได้ดีค่ะ
พอใจกับผลการแข่งขันไหมครับ
วันนี้ก็พอใจนะคะ เพราะว่าเราชนะเป็นแมตช์แรกค่ะ ก็พวกหนูก็มีข้อผิดพลาดบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชนะเป็นแมตช์แรก แล้วก็ มีมันจะมีข้อผิดพลาดแบบ อย่างเช่นบอล ลองหยอด เวลาได้ได้ได้บอลลองหยอดแล้ว จะต่อกันแบบ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็จะกลับไปแปะกลับไปปรับปรุงใหม่อีกรอบค่ะ
มีอะไรฝากถึงแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์พวกหนูไปตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ